ได้เวลาทำพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA กันแล้วนะคะ แต่ทำอย่างไรถึงจะถูก ทำอย่างไรถึงจะสอดคล้องกับตัวกฎหมาย เดี๋ยวเรามาตามชมในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ แพลตฟอร์ม Channel จาก Ragnar Corporation ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาลงลึกถึงกระบวนการเลยค่ะว่าขั้นตอนนะคะตามพรบฉบับนี้มีขั้นตอนอะไรบ้าง โดยทางไข่มุกนะคะจะสรุปให้เป็นกระบวนการข้อๆแบบจดจำและนำไปใช้อย่างง่ายๆเลยค่ะ และอย่างที่ทราบกันนะคะว่านี่แหละค่ะ คือตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นะคะที่โด่งดังอยู่ในตอนนี้ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เนื้อหาในพรบเนี่ยมีอะไรบ้าง กระบวนการที่จะต้องทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ชมกันทีละข้อเลยค่ะโดยข้อหนึ่งนะคะเริ่มแรกที่องค์กรจะต้องจัดทำเมื่อที่จะเริ่มโครงการพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็คือจัดตั้งคณะทำงานนะคะหรือแต่งตั้งตำแหน่งผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรนั่นเองค่ะผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะก็จะตามมาตรา สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง เลยที่องค์กรเนี่ยจะต้องมีการแต่งตั้งคณะทำงานนี้และดูแลคุ้มครองการเก็บรวบรวมการนำไปใช้และการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรค่ะโดยผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรนะคะเราก็จะได้ยินชื่อคุ้นหูเป็นตำแหน่งใหม่ขึ้นมาค่ะก็คือ ดี พี โอ นั่นเองค่ะย่อมาจาก Data Protection Officer ค่ะมาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆองค์กรเริ่มออกตัวทำกันไปแล้วนะคะก็คือเอกสารชี้แจงการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลค่ะหรือที่เราเรียกกันว่า Privacy Notice นั่นเองค่ะโดยเอกสาร Privacy Notice นี่นะคะก็คือเป็นเอกสารชี้แจงค่ะว่าทางองค์กรที่มีวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนั้นมีวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บรวบรวมนำไปประมวลผลหรือนำไปเผยแพร่ในวัตถุประสงค์ใดบ้างค่ะเพื่อให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะหรือพวกเราทุกๆคนค่ะเวลาจะให้ข้อมูลส่วนบุคคลของเราแก่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเราจะได้ทราบค่ะว่าองค์กรนั้นๆจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปทำอะไรบ้างตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการให้หรือเปล่าค่ะต่อมานะคะก็เป็นเอกสารที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือข้อที่สามค่ะนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรค่ะหรือที่เราเรียกกันว่า Privacy Policy นั่นเองค่ะตรงนี้นะคะจะมีความใกล้เคียงกับเอกสาร Privacy Notice แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าเอกสาร Privacy Policy ค่ะจะเป็นนโยบายที่ประกาศมาจากองค์กรนั้นๆค่ะว่าเขาเนี่ยมีนโยบายในการจัดเก็บข้อมูลดูแลรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรบ้างตรงนี้นะคะทางองค์กรก็จะต้องจัดทำขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับตัวกฎหมายในมาตราที่ สี่สิบเอ็ด กับมาตราที่ สี่สิบสอง ค่ะซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่ระบุว่าต้องมีและขาดไม่ได้เลยค่ะแล้วมาที่กระบวนการที่สี่แล้วนะคะก็คือการจัดทำเอกสารข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลหรือที่เราเรียกกันว่า Data Processing Agreement นั่นเองค่ะอย่างที่เราทราบดีค่ะว่าองค์กรที่เป็นผู้จัดเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนั้นจะถูกเรียกกันว่า Data Controller นะคะแต่ถ้า Data Controller ค่ะมีการนำส่งข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรค่ะออกไปให้องค์กรภายนอกองค์กรภายนอกที่รับข้อมูลจากเราอะค่ะจะถูกเรียกว่า Data Processing นะคะฉะนั้นแล้วระหว่าง Data Controller กับ Data Processing ค่ะก็จะต้องมีการจัดทำเอกสารฉบับนี้ค่ะเพื่อให้ Data Processing เขาได้รู้สิทธิ์ของเขาค่ะว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เราส่งไปให้ เขามีสิทธิ์ในทำอะไรบ้าง ตามวัตถุประสงค์อะไรหรือกิจกรรมอะไร และสามารถจัดเก็บไว้ในระยะเวลานานเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทุกๆท่าน อย่างเช่นพวกเรานะคะ จะได้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์นำข้อมูลของเราไปใช้และใช้เพื่ออะไรค่ะ และเดินทางมาถึงข้อที่ห้านะคะ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะครึ่งทางของกระบวนการวันนี้แล้วค่ะ แต่ขาดไม่ได้เลยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือบันทึกการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรนั่นเองค่ะ หรือที่เราได้ยินคุ้นหูกันว่า Record of Processing หรือ อาร์ โอ พี นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะทางองค์กรเนี่ยจะต้องจัดทำเพื่อให้ได้ทราบว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เราจัดเก็บและรวบรวมมานั้น จัดเก็บมาเพื่อวัตถุประสงค์ใดนะคะ ถูกจัดเก็บไว้ที่ไหนนะคะ ใครบ้างนะคะที่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนั้นๆบ้างค่ะ และระยะเวลาการทำลายเป็นอย่างไรนะคะ เรียกได้ว่าตรง อาร์ โอ พี เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นแผนที่การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะต้องสามารถเข้าไปตรวจสอบนะคะ แล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์จริงปัจจุบันขององค์กรนั้นๆ ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ มาที่ข้อ หก นะคะ เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญสุดๆสำหรับพรบฉบับนี้เลยค่ะ ก็คือการจัดการฐานความยินยอม หรือที่เราเรียกกันว่าตัว consent management นั่นเองค่ะ เพราะในตัวกฎหมายนะคะ ให้สิทธิ์แก่เจ้าของข้อมูลชัดเจนเลย ฉะนั้นไม่ว่าองค์กรของเราค่ะ จะทำการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลไปใช้เพื่อกิจกรรมหรือวัตถุประสงค์ใด ตรงนี้แหละค่ะจะต้องมีการแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ และเจ้าของข้อมูลนะคะ ก็จะต้องยินยอมให้เราจัดเก็บนะคะ ต้องบันทึกตรงนี้แหละค่ะ เป็น record เลยว่าเจ้าของข้อมูลได้ให้คำยินยอมกับองค์กรจริงนะคะ และองค์กรเนี่ยก็จะต้องนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งกับเจ้าของข้อมูลเท่านั้นค่ะ ตรงนี้แหละค่ะก็จะต้องมีการจัดการนะคะคำร้องต่างๆ และก็คำยินยอมต่างๆ จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลด้วย เพื่อให้องค์กรค่ะ สามารถดูแลข้อมูลส่วนบุคคลให้ได้รับความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ข้อนี้ก็จะสืบเนื่องมาจากตัว consent management เลยนะคะ ก็คือสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลหรือ data subject rights นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะพรบฉบับนี้ให้สิทธิ์แก่พวกเรานะคะ ซึ่งถือว่าเป็น data subject หรือเจ้าของข้อมูลเป็นสำคัญค่ะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะเป็นกระบวนการที่จะมาสนับสนุนสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลค่ะ ว่าเมื่อเขาให้คำยินยอมให้กับองค์กรเนี่ยจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาแล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรบ้างในข้อมูลส่วนบุคคลของเขาค่ะ อาทิเช่นคำร้องขอเปลี่ยนแปลงนะคะคำร้องขอให้เราลบ หรือแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลเป็นต้นค่ะ หรืออาจจะมีบางวัตถุประสงค์นะคะ ที่เขาเคยยินยอมให้องค์กรเนี่ยไปดำเนินการแล้ว แต่เขาเกิดเปลี่ยนใจไม่ยินยอมให้เรานำข้อมูลของเราไปใช้กับวัตถุประสงค์นั้นๆนะคะ องค์กรเนี่ยก็จะต้องมีช่องทางให้กับเจ้าของข้อมูลเนี่ยมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าพรบฉบับนี้ค่ะ เข้าข้างเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นที่ตั้งเลยค่ะ และก็เดินทางมาถึงกระบวนการสุดท้ายที่เรานำมาฝากกันในวันนี้แล้วนะคะ ก็คือ การจัดทำจดหมายแจ้งการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า Data Breach Letter ค่ะ เอกสารตรงนี้คะมีความสำคัญมาก เพราะว่าเมื่อองค์กรนะคะทราบว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่ทางองค์กรจัดเก็บรวบรวมนั้น มีการรั่วไหลออกไปสู่ภายนอกค่ะ ก็จะต้องมีการทำเอกสารจดหมายแจ้งการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนี้ให้แก่หน่วยงานรัฐนะคะ หรือสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้ทราบด้วยค่ะ ซึ่งตัวบทกฎหมายก็กำหนดชัดเจนเลยค่ะว่าถ้าองค์กรเกิดทราบหรือพบว่ามีเหตุข้อมูลรั่วไหลค่ะ จะต้องแจ้งกับหน่วยงานรัฐนะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ อย่างที่เราเคยพบเห็นข่าวกันในอินเทอร์เน็ตอยู่บ่อยครั้งนะคะ ว่ามีองค์กรทำข้อมูลรั่วไหลมีแฮกเกอร์มาขโมยข้อมูลค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ เราก็ต้องมีการแจ้งให้หน่วยงานรัฐทราบนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าองค์กรท่านใดที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ และทราบนะคะ หรือรู้ตัวว่าตอนนี้ข้อมูลส่วนบุคคลของเรารั่วไหลออกไปแล้วค่ะ ต้องอย่าลืมเลยนะคะ ว่าต้องแจ้งให้ทันภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ควรจะมีการจัดเตรียมเอกสารแจ้งการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้ค่ะ เพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา จะได้แจ้งไปกับหน่วยงานรัฐทัน อันนี้ก็คือระบุมาตามกฎหมายฉบับนี้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือกระบวนการทั้งหมดนะคะ ที่ทางเราเนี่ยสรุปและย่อมาจากตัวพรบฉบับนี้ที่มีถึง สี่สิบสี่ หน้าเลยนะคะ พี่ๆก็จะได้เห็นกันแล้วนะคะว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ค่ะ จริงๆแล้วใจความขั้นตอนเนี่ยกฎหมายเขาอยากให้พวกเราทำอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ เพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทั้งเราเองนะคะ แล้วก็ที่พี่ๆเก็บกันอยู่ให้มีความปลอดภัยด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากทราบกระบวนการเพิ่มเติม หรือลงรายละเอียดที่เจาะลึกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็อย่าลืมติดตาม Ragnar Corporation ในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไข่มุกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ให้กับทุกท่านอีกค่ะ พบกันอีกในคลิปถัดๆไปค่ะ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ